การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่า บ้านหนองสวง ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ผู้คนดำรงชีวิตด้วยการทำนาเลี้ยงสัตว์และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในหมู่บ้านนั้น มีชายผู้หนึ่งชื่อ นายผัน เขาเป็นเจ้าของที่นามากที่สุดในหมู่บ้าน เพราะบรรพบุรุษของเขาได้สะสมที่ดินไว้มากมาย แต่แทนที่นายผันจะใช้ที่ดินนั้นทำประโยชน์ เขากลับใช้มันเป็นเครื่องมือในการกดขี่ผู้อื่น ชาวนาคนไหนไม่มีที่ดินทำกินต้องเช่าที่นายผันในราคาสูงลิบ หากปีไหนฝนแล้งผลผลิตไม่ดี ชาวบ้านไม่มีเงินจ่ายค่าเช่านายผันก็ยึดทรัพย์สินทุกอย่างแม้แต่บ้านไม้เก่าๆที่อยู่กันมาหลายชั่วคน นายผันไม่เคยมีเมตตาใบหน้าของเขาเย็นชาราวกับหินผา ไม่มีรอยยิ้มแห่งความเห็นใจหลงเหลือเลยแม้แต่น้อย ในสายตาของนายผัน ชีวิตคนอื่นเป็นเพียงหนี้สินเป็นเพียงตัวเลขในบัญชี ปีหนึ่งเกิดเหตุฝนตกหนักน้ำหลากท่วมจนรวงข้าวหายเกลี้ยง ชาวบ้านแทบไม่มีข้าวกินแต่สัญญาเช่าของนายผันยังคงเหมือนเดิม ไม่ลดหย่อนแม้แต่สักบาท มีครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยพ่อแม่ชราและลูกสาวตัวเล็กๆชื่อ อิ่ม พวกเขาสูญเสียข้าวในนาทั้งหมดแต่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่านายผันไม่เพียงแต่ไม่เห็นใจยังส่งคนไปไล่ครอบครัวน้อยออกจากกระท่อมกลางนา คืนวันนั้นฝนตกหนักฟ้าร้องคำรามลูกสาวตัวน้อยกอดแม่ร้องไห้ในขณะที่พ่อชราต้องพาครอบครัวไปหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง ก่อนจากมาแม่ของเด็กหญิงได้ก้มกราบพื้นดินหน้าบ้าน ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเป็นพยานขอให้ความอยุติธรรมของนายผันย้อนกลับคืนสู่ตัวเขา ขอให้เขาได้รับความทุกข์เหมือนที่เราทน แม้เป็นเพียงเสียงสาปแช่งที่เจือด้วยน้ำตา แต่คำพูดนั้นกลับกลายเป็นเงาแห่งกรรมที่เริ่มเคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน ไม่นานนักเรื่องประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น ต้นข้าวในที่นาของนายผันเริ่มเหี่ยวเฉาโดยไร้สาเหตุ แม้หมู่บ้านอื่นจะปลูกได้ผลดีแต่ที่ดินของเขากลับไร้ชีวิตราวกับถูกคำสาป นายผันโกรธแค้นตะโกนด่าฟ้าด่าแผ่นดินหาว่าชาวบ้านแอบสาปแช่ง แต่ไม่ว่าจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์อย่างไร ที่ดินของเขาก็ไม่กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม ข้าวของเขาเน่าเสียกลางรวงไก่วัวควายที่เลี้ยงไว้ก็ตายลงทีละตัวเงินทองที่สะสมมาก็ต้องเอาออกมาใช้จ่ายอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่พอเลี้ยงชีพ นายผันเริ่มหมดหนทางต้องไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่เคยข่มเหง แต่ไม่มีใครยื่นมือให้แม้แต่คนที่เคยยกมือไหว้เขาด้วยความกลัว ก็กลับเมินหน้าหนีเหมือนไม่รู้จัก เขาได้ลิ้มรสชาติของการถูกทอดทิ้ง ถูกดูแคลน ถูกเมินเฉยอย่างที่เขาเคยทำกับผู้อื่น วันเวลาผ่านไปนายผันกลายเป็นชายชราโทรมๆคนหนึ่งเดินขอข้าวชาวบ้านกินไปวันๆอยู่ในกระท่อมผุพังที่ไม่มีแม้แต่ผืนฟางรองนอน คืนหนึ่งท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักอีกครั้ง นายผันนั่งเหม่อมองที่นาอันว่างเปล่า น้ำตาไหลพรากเงาของตัวเองบนพื้นดินเปียกน้ำดูเหมือนมีชีวิต เขาได้ยินเสียงเด็กหญิงเล็กๆลอยมากับสายลม เสียงที่แผ่วเบาแต่เจ็บลึก ทำไมลุงไม่สงสารใครเลย ทำไมลุงถึงใจร้าย เสียงนั้นกระซวกหัวใจเขาอย่างไร้ปราณี ความทรงจำที่เขาผลักไสหนีมาตลอดชีวิต หวนกลับมาเล่นงานเขาอย่างโหดเหี้ยม ในวินาทีสุดท้ายก่อนสิ้นลมหายใจ นายผันเพิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นอำนาจ แท้จริงแล้วคือ เชือกที่เขาค่อยๆรัดคอตนเองมาตลอดเวลา รุ่งเช้าชาวบ้านพบศพชายชราแช่อยู่กลางโคลนเปียกของนาต้องคำสาป ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาตายเพราะเหตุใด บ้างก็ว่าเพราะอดตายบ้างก็ว่าเพราะโดนผีหลอกบ้างก็ว่าเพราะกรรมที่ตามทัน แต่นั่นไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว สิ่งเดียวที่เหลือไว้คือเรื่องราวที่เล่าขานกันไปชั่วลูกชั่วหลานว่า อย่าเหยียบย่ำหัวใจผู้อื่นเพราะสักวันหนึ่ง หัวใจเจ้าจะถูกรัดรึงด้วยเงาของกรรมจนมิอาจดิ้นรน